AnimeAdventures มีอัปเดตฮาโลวีนเข้ามา มีตัวละครมากมายเข้ามาใหม่ด้วย รวมถึงตัวละครเท่ๆอย่าง Zid คาเกโนเทพเงา ตีเป็น Full AOE กว้างมากๆ แถมเป็น True Damage อีกด้วย ตัวละครจะเป็นยังไงไปรับชมกัน ใส่โค้ด HappyHalloween ได้รับเพชรและ candy กิจกรรมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Zid คาเกโนกัน ตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในอัปเดตฮาโลวีนนะครับ เทพเบียวของทุกๆคน เทพเงาของทุกๆคน แม่ตัวอวยนะครับ ตัวอวยของทุกคนมาแล้ว Zid คาเกโนนั่นเองนะครับ หาได้จากอีเวนต์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเป็นอีเวนต์ฮาโลวีน กด play เข้ามาแล้วจะอยู่ด้านหลังนี่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้อีเวนต์นี้เล่นค่อนข้างสนุกอยู่นะครับ จะสุ่ม buff ไปเรื่อยๆ ตัว Zid หาได้จากไหนหาได้จากนี้เป็นเหมือนตัว secret มีโอกาส drop ก็คือลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาส drop ภายในโหมดนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ให้อัปเกรดถึง 100%นะครับก็คือเอา skin ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ หรือว่าตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในอัปเดตฮาโลวีนเข้าไปเนี่ยแล้วจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นได้เปอร์เซ็นต์ฟักทอง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ secret unit ก็คือ Zid ตัวนี้ ตัว Zid เนี่ย evo ได้จากไหนของ evo Zid เนี่ยหาได้จากตรงนี้เลยนามิตรงนี้เลยครับ ข้างหน้า play เลยฮาโลวีนอีเวนต์นะครับนามิฮาโลวีนอีเวนต์กด shop เข้ามา นี่คือของ evo Zid คาเกโนใช้ 5,000 ฟักทอง ฟักทองเนี่ยได้จากการที่เราไปลงอีเวนต์เมื่อกี้แหละอีเวนท์ที่ผมบอกนะครับก็คือไปลงอีเวนต์นี้ก็จะได้ฟักทองมา พอได้ฟักทองมา ก็ใช้ฟักทองเนี่ยมาซื้อดาบอันนี้ 5,000 ใช้ 5,000 ฟักทองเนาะซึ่งผมซื้อมาแล้วอันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้เลยไปเดี๋ยวเราพาไป EVO เลยว่า EVO จะใช้อะไรบ้างเนาะใช้ดาวเท่าไหร่ เหมือนจะต้องใช้ดาวด้วยนะครับอ่ะก่อน EVO สุ่ม reroll ซะหน่อยเผื่อจะได้ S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  นี่เลยจัดเลยบู S S S ไหมล่ะเป็นไงเข็มปี ของที่ใช้ในการ EVO นะครับ เป็นดาวเหลือง 12 อัน ดาวฟ้า 3 อัน ดาวแดง 4 อัน ดาวชมพู 4 อัน และดาวลุง 1 อัน แล้วก็ดาบที่ซื้อตรงเมื่อกี้นะครับ ที่ซื้อจากนามิเนาะจะได้บวก 40% Attack บวกกับ I am Atomic ในเรื่องนะกดซื้อมาเลย เอ๊ะไม่ใช่สิ กดอัพเลย EVO เลย เออ พูดถูกสักทีไหมเนี่ยแม่ กด EVO ปั๊ม ก็จะมีออร่าสีม่วงขึ้นมาเนาะ ก็ได้ stat คิวมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ EVO ทุกตัวละครเลย เหมือนตัวนี้จะมี cosmetic ด้วยใช่หรือไม่ปึ๊บนี่เลย cosmetic ใส่ชุดเทพเงานะครับ ค่อนข้างเท่อยู่ ถ้าใส่ชุดเท่ๆก็เท่อยู่นะ ก็เดี๋ยวผมใส่ชุดนี้ไปเลยแล้วกัน นี่ก็เป็นชุดเทพเงาแล้วก็มีออร่าม่วงๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวเลย ไปรีวิวด่านอะไรดีด่าน Magic Town เหมือนเดิมแล้วกัน ไปรับชมกันในเกมเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ วางขั้นแรกครับใช้เงิน 2,300 ถือว่าวางค่อนข้างแพงเลยนะครับ ถูกกว่ากิลกาเมส200 เอง ถือว่าแพงอยู่นะ วางแพงอยู่นะ ขั้นแรกครับปึ๊บ โอ้ เป็น True Damage นะครับ True Damage ธาตุมืดนะครับ หมายความว่าอะไร True Damage True Damage หมายความว่าจะสามารถตีได้ทั้ง หมายถึงว่าโหมดที่มีการแพ้ทางนะครับ แพ้ทางเป็นกายภาพ หรือว่าแพ้ทางเป็นเวท ตัวซิดคาเกโน่เนี่ยจะสามารถจะตีเข้าได้ทั้งคู่เลย ซึ่งไม่แพ้ทาง ไม่มีแพ้ทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็ตีเข้าทั้งคู่เลย ก็เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่ง แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามี buff กายภาพ หรือว่า buff เป็นเวทเนี่ยซิดคาเกโน่ก็จะไม่ได้ buff ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันเนาะขั้นแรกครับวางตีแอร์ไหมไม่ตีแอร์นะขั้นแรกไม่ตีแอร์เนาะซึ่งข้อเสียของ True Damage เนี่ยคืออะไร ก็เหมือนอูซบกับเหมือนชิการากิเลยครับ จะไม่สามารถ buff รีฟาหรือว่า buff เวนดี้หรือว่า buff ของเออร์วินได้นี่แหละคือข้อเสียนะครับขั้นแรกตีกี่ฮิตครับตีเป็นท่าแบบนี้ดูท่าก่อนเนาะฟันออกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ฟันออกมาเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เนาะกี่ฮิตครับตัวโล่3ครับปึ๊บปึ๊บโอเค ฟัน3ฮิตเลยนะครับ ขั้นแรกตี3ฮิตเลยถือว่าตีใช้ได้เลยครับ3ฮิตขั้นแรก3ฮิตนี่ถือว่าเยอะเลยนะแจ่มอยู่ครับขั้นแรก อัปเกรดขั้นต่อไป 3,500 ครับ damage เพิ่มขึ้นมา 10,000 เนาะลดระยะเวลานิดหน่อยกับบวกระยะเพิ่มขึ้นมา ขั้นต่อมาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร damage เนี่ยเกือบจะคูณ 2 เลยนะระยะเวลาเนี่ยลดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ระยะเพิ่มขึ้นมา 1 เลยครับ แต่ใช้เงินอัพเนี่ยผมถือว่าใช้เงินอัพค่อนข้างแพงไปหน่อย จริงๆ ตัวมันค่อนข้างแพงมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตัวมันเป็น True Damage ด้วยแหละ โอเค ขั้นต่อมาครับ อัปเกรด 3 นะครับ ถึงจะเปลี่ยนท่าเนาะเป็นชื่อ Shadow Strike แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว 30,000 เลย โอ้โห แต่ราคาก็ถือว่าค่อนข้างไวนะ ราคาอัพถือว่าแบบโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วระยะเวลาเนี่ยเพิ่มด้วย แต่ระยะการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ถือว่าดีอยู่ครับ วงใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ วง Circle AOE ใหญ่ขึ้นเนาะ โอ้ แล้วเปลี่ยนท่าเป็นท่าแบบนี้ครับ โอ้เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ โอเค เดี๋ยวผมตีลัสแล้วกันเนาะ ปรับเป็นตีลัสแล้วกัน จะได้ดูกันง่ายๆ ท่านี้ตีกี่ฮิตครับ ตัวโล5ปึ๊บตึมตึมตึม2ฮิต2ฮิตเองเหรอ ลดมาเป็น ตึมตึม2ฮิตครับ2ฮิต2ฮิต ตีแค่2ฮิตเท่านั้นเนาะ แล้วไม่ตีตัว fly ด้วยนะครับเนี่ย ใช่ครับ ยังไม่ตีตัว fly เนาะ อัปเกรด3เปลี่ยนท่า แต่ก็ยังไม่ตีตัว fly เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนึงว่าชัวร์หรือเปล่าว่ามัน2ฮิตจริงไหม โอเค2ฮิต โอเค เดี๋ยวกดอัปเกรดต่อเลยนะครับ อัปเกรดต่อมาครับ ใช้เงิน 9,000 damage เพิ่มขึ้นเป็น 112,000 แล้ว ระยะเวลาเนี่ยลดขึ้นมาเนาะ ตีไวขึ้น แล้วก็บวกระยะมา1ครับ อัปเกรด 5 ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ เพิ่ม damage มาเป็น 135,000 ระยะเวลาเท่าเดิม ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1 ระยะค่อนข้างกว้างเลยนะ โอ้ และอัปเกรด 6 เป็น I am Atomic ท่าเบียวของทุกๆคนมาแล้ว damage เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็นแสนเลย ถือว่า150,000เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย แต่ระยะเวลาเนี่ยตีเป็น 11 วิระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 32 แล้วกดอัพ I am Atomic มา บึ้ม โอ้ เป็น Circle AOE นะครับทุกคน โอ้แล้วพูด I am atomic ด้วย เชี่ยเจ็บเบียวจริงๆ I am atomic ถ้ามันเบียวจริงๆ พูด I am atomic ด้วย แล้วเอฟเฟกต์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ กี่ฮิตครับ ตัวโล2โล3ฮะกี่ฮิตเนี่ยดูโล5ดูโล5 3ฮิตนะครับ Circle AOE 3 ฮิต ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งโอ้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 วง Circle AOE ถือว่าเท่จัดเลยครับ เท่จัดเลย เท่จัดเลย แล้วเป็น Circle AOE ที่ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมบอกได้เลยนะครับว่า meta แน่นอน ไม่ว่าจะลง challenge หรือว่าลงไต่หอตัวนี้นะครับ ไม่แพ้ธาตุแสดงว่าสามารถ manage ได้กับหลายๆทีมนะครับ manage ได้หลาย ๆ ทีมเนาะโอเค กดอัปเกรดขั้นต่อมาครับ damage กระโดดขึ้นมาเป็น 303,000 ระยะเวลาลดมา 1 นะครับ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 3 เลย ใช้เงินอัพ 23,000 ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่อัพค่อนข้างแพงเหมือนกัน ผมว่าแพงเนี่ยไม่แปลกครับ เพราะว่ามันเป็น Circle AOE คล้ายๆกัดเนาะใช้ได้ครับ แล้วท่านี้เหมือนตี fly ด้วยนะตัว fly โดนไหมโอเค ตัว fly โดนนะครับ สามารถตีบินได้ในขั้นที่ 6 นะครับ อัพมาต้องขั้นที่ 6 ถึงจะตี fly ได้นะ ถ้าจะอัพเป็นตัวตีบิน อัพเกรดเลยครับ 23,000ปึ๊บขั้นต่อมาครับยังไปต่อได้อีกนะเป็นอัปเกรด8นะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 370,000 โอ้ระยะเนี่ยลดลงมาเหลือ 9.2 เองเท่านั้นนะส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 38 เลยถือว่าค่อนข้างกว้างเลยโอ้แล้ว max เลยฮะสูงสุดอยู่ที่อัปเกรด8 8เนาะ8 8 8แบบมีลอลิงรอเรือดีจริงๆอัปเกรด8นะครับสูงสุดอัปเกรด8 damage เนี่ยจะสุดอยู่ที่ 376,000 ระยะเวลาอยู่ที่ 9.2 วิระยะเนี่ยอยู่ที่ 38อันนี้ผมได้ stat S ด้วยเหรออ๋อไม่ได้ดูฮะเมื่อกี้ว่าได้ stat อะไร ระยะธรรมดาก็จะอยู่ที่ 30 เท่าไหร่ 30 กว่าๆป่ะถ้าระยะธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณ 37 36 นะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณเนาะ เป็น True Damage และธาตุมืด buff ที่ทำได้เนี่ย ก็จะมี buff ของกีฟีดนะครับ buff ของโอชิ และ buff ของซากุระ buff 3 ตัวนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็สามารถไปได้ทัวร์นาเมนต์ไป challenge ไปไต่หอ เพราะว่าเจ้าตัว Zid เนี่ยมันไม่แพ้ธาตุที่เป็นกายภาพหรือว่าเป็นเวท ก็สามารถ manage ได้หลายทีมไปได้กับหลายทีม อยู่ที่เราจัดการนะครับว่าจะจัดการทีมแบบไหนว่าจะเล่นทีมแบบไหน สามารถไปได้หลายทีมมากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม buff กีฟีดนะครับว่า damage จาก 370,000 เนี่ยจะพุ่งเป็นเท่าไหร่เนาะส่วนเรื่องราคาอัพเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 107,800 นะครับส่วนการวางสูงสุดนะครับสามารถวางได้สูงสุด 3 ตัวเนาะนี่ ได้สูงสุด 3 ตัว ก็ 107,800 ก็คูณ 3 ก็จะได้ทั้งหมด 323,400 ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะถ้าจะวางทั้งหมด 3 ตัวนะ แต่ถ้าวางตัวเดียวก็แค่ 107,800 ก็ถือราคาถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ ไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกเกินไป ถือว่ากลางๆ ถูกกว่าเจ้าเมทาไนท์อีก เดี๋ยวเรามาลอง buff กีฟีดดูนะครับว่า damage จะเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นเท่าไหร่ buff กีฟีดมาครับ buff กีฟีดมาจะกลายเป็น 752,000 อู้ damage เนี่ยแรงเลยนะ แล้วก็ลอง buff โอชิครับ จะ damage ได้อีกเท่าไหร่ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 809,000 นะครับ อันนี้คือ damage ที่ buff แล้วนะ ที่สามารถ buff ได้ก็คือขาดอีกตัวหนึ่งก็คือซากุระแหละ แต่ผมไม่ได้เอามาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีตัวกันหลังซากุระก็บวกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เกินไม่ข้าม 900,000 หรอก ก็อาจจะข้ามหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ลอง buff กันดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวผม buff แค่ 2 ตัวพอ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีตัวกันหลังเดี๋ยวบ้านจะแตกเอา ก็ damage ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ วางได้สูงสุด 3 ตัวก็จะอยู่ที่อะไหร2 ล้าน4 damage อยู่ที่ประมาณ2 ล้าน4วาง 3 ตัวก็แน่นอนครับวางได้ 3 ตัวแบบนี้ก็ถ้าจะให้ตัวเจ้าตัว Zid เนี่ยเก่งเลยก็ต้องเป็นนิสัย unique นะครับ ใครที่หาผมมองว่ามันคุ้มไหมก็คุ้มนะครับได้ถ้าได้ unique นะถ้าได้ unique มาถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยเพราะว่าสามารถไปได้หลายโหมดมากไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็น challenge ไม่ว่าจะเป็นไต่หอตัวมันเป็น True Damage เนี่ยมันจะเก่งนะครับเพราะว่ามันจะไม่แพ้ทางแบบว่าแพ้ทางกายภาพหรือว่าแพ้ทางเวทตัวเราสามารถ manage ได้อยู่ว่าจะเลือกเป็นทีมแบบไหนที่เราจะเอาลงไปเนาะแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเก่งในอนิเมะมากากใน AnimeAdventures ถามว่ามันกากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่ามันไม่ได้เก่งทุกโหมดไงถ้าจะให้พูดเนี่ยตัวละครเนี่ยถ้าจะเรียกว่าเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวเนี้ยอยู่ที่ระดับแบบว่าเก่งแต่ไม่ได้เก่งมากถึงขนาดว่าไปได้สามารถไปได้ทุกโหมดอย่างเช่นตัวโฮมุระอย่างเงี้ยมันสามารถไปได้ทุกโหมดไงไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็สามารถไปได้แต่เจ้าตัวนี้ก็เก่งบางโหมดครับ Infinity ตัวอื่นเอาตัวอื่นมาก็อาจจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยสามารถ buff damage ได้สามารถวางได้หลายตัวสามารถ buff รีฟา buff เออร์วินอะไรแบบเนี้ยครับถ้าวางได้หลายตัวเข้าไปอีกก็คูณ damage เข้าไปแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่เอากีฟีดหรือว่าเราไม่เอาโอชิมาเนี่ย buff มันก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับส่วนตัวเลยมองว่ามันเปลืองสล็อตไปหน่อยถ้าจะให้เอาโอชิมาในโหมด Infinity เพราะส่วนใหญ่เราก็ฟาร์ม 1 ไม่ก็ฟาร์ม 2 ถ้าเอาฟาร์ม 2 มาแล้วเนี่ยเอาโอชิมาอีกก็จะแพงขึ้นไปอีกก็จะเสียสล็อตด้านล่างนี้เข้าไปอีกนะเสีย unit เข้าไปผมเลยมองว่า Infinity ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเก่งในโหมดอื่นนะครับพวก Challenge พวก Infinity Castle ก็นั่นแหละครับก็ลองไปใช้ดูกันนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเก่งขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ถามว่า must have ไหมก็ must have ครับหาเก็บกันเอาไว้ครับเพราะมันตัวเบียวไงตัวอวยของทุกๆคนไงใครๆก็ชอบ I am Atomic ใช่ไหม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Zid คาเกโน่เนาะก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าหานะครับน่ามีเก็บไว้ cosmetic ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็เท่อยู่เท่อยู่ถ้าใส่กับชุดเท่ๆนะถ้าไม่ใช่แบบไม่มี skin กับผมนะแบบผมเนี่ยแม่ skin ขาวเชียสำหรับวันนี้ก็คงจบไปแล้วครับมีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Zid คาเกโน่ถ้ามีตัวอะไรมารีวิวอีกเดี๋ยวมารีวิวให้รับชมกันนะครับขอบพระคุณทุกคนมากที่ดูตั้งแต่แรกจนจบครับสวัสดีครับ
I am